กอรมนภาค 4 ส่วนหน้าหรือว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ะก็ได้จัดพิธีนะคะทำบุญวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบปีที่ 16 ค่ะประจำปี 2566 นะคะพร้อมกับอุทิศกุศลให้กำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานในพิธีทำบุญวันคล้ายวันสถาปนากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าครบรอบ 16 ปีทำบุญขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2566 และพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายบุญพาดรักนุ้ยรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงและกำลังพลทุกระดับชั้นของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าร่วมพิธีณเขาพระศรีศากยมุนีพุทธโคดมค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโดยภายในงานประกอบด้วยการสักการะพระศรีศากยมุนีพุทธโคดมองค์จตุคามองค์รามเทพและรอยพระพุทธบาทพร้อมทั้งนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยและกำลังพลที่ปฏิบัติงานภายในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารวมทั้งประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาพุทธอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระลึกถึงคุณความดีในความกล้าหาญเสียสละอุทิศตนมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ทำประโยชน์เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติตลอดจนเจ้าหน้าที่ของรัฐพี่น้องประชาชนค่ะที่สูญเสียชีวิตไปกับสถานการณ์ในพื้นที่
ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้จัดตั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าขึ้นในวันที่ 1 มกราคม 2549 ตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ